สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ได้ต้นบอนกระดาษ บอนหูช้าง บอนหูช้างกระดาษด่าง หูช้างด่าง ด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้มีบอนหูช้างเหลืองมาให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นปลูกใส่กระถางใหญ่ตั้งไว้หน้าบ้านเพิ่น <laughs> งามงาม งามหลาย พู้นน่ะ ใบเพิ่นด่างเหลืองงามเลย <laughs> เดี๋ยวรอดูวันกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะชิวเอาลูกมัน เราจะชิวลูกมัน ขุดขุดขุดแล้วก็จะเชาะเชาะเชาะเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นมีลูกหลายลูกอยู่เด้นี่ เดี๋ยวฉกเลย ฉกเลย รับรองได้แท้แน่นอน <laughs> สิหาโอกาสฉกของเขา บอนกระดาษด่างเหลืองนะ บอนหูช้างกระดาษด่างเหลืองเพิ่นว่า ต้นกำลังใหญ่กำลังงาม เพิ่นแตกลูกได้หลายลูกแล้วนะพี่น้อง แตกลูกได้หลายต้นแล้ว เพิ่นเอาไปชำใหม่ก็สองสามต้นอยู่ เดี๋ยวจะหลอย <laughs> เดี๋ยวสิพาหลอยพี่น้อง อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน <laughs> อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นสิได้ยิน <laughs> เพิ่นนอนป่วยอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะถือโอกาสฉกเลยเนาะพี่น้อง <laughs> งามพี่น้องงาม เพิ่นด่างเหลืองงามงาม ต้นใหญ่ ต้นกำลังใหญ่พอดีงามเลย สวยค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ นี่ ใบด่างเหลืองสวยมากเลย นี่เห็นไหม งามบ่พี่น้องว่า งามนะคะ <laughs> เห็นหยังก็อยากได้ไปเบิดพี่น้องจ๋าอยากได้ไปเบิดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็บ่สามารถจะเอาไปได้ดอก <laughs> ก็เว้าไปซื่อๆเนาะพี่น้องจ๋าเว้าไปซื่อๆเว้าให้มันม่วนไปซื่อๆนี่ล่ะ ตัวนี้เป็นบอนกระดาษเหลืองด่าง บอนกระดาษด่าง กระถางเพิ่นก็งามอยู่เพิ่นนะ สีขาว เพิ่นมีต้นไม้หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง มีเงินไหลมาด่างก็มีนะคะ เงินไหลมาด่างก็มี หูช้างด่างขาวก็มี ด่างเหลืองก็มี แล้วก็มีตัวอะไรที่ผู้ลางคนกลัวด้วย เยอะแยะมากมาย ที่บางคนก็ย้านนะคะหนอนผีเสื้อชีมีโจได้ก็มี หลาย <laughs> อยู่นำต้นบอน อยู่นำต้นบอนมากขนาด บางต้นก็ เอ้ย บางใบเพิ่นก็กินไปจนเบิด จนเหลือแต่ก้าน เหลือแต่ก้านก็มี บางใบเพิ่นก็กิน โดยเฉพาะต้นไอ้ อิหยังก่อน ต้นทูนพี่น้อง ต้นทูนนี่มักแรง มักหลาย กินซะจนเหลือแต่กลางเลยแหละ เหลือแต่ก้านเลย กินเข้าไปหลายหลาย บอกเจ้าของเพิ่นว่า มีแขกบ่ได้รับเชิญมานอนอยู่ใต้ต้นไม้ว่าซั้นว่า เพิ่นว่า บ่เป็นหยัง เดี๋ยว <laughs> ปล่อยเพิ่นไว้หั้นล่ะ เพิ่นว่า จักหน่อยเพิ่นก็หนีเองเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นกินอิ่ม บ่แม่นเพิ่นสิหนีแล้วเนาะพี่น้องว่าบ่ เพิ่นบ่หนีแล้ว เพิ่นกินอิ่มเพิ่นก็นอนอยู่หั้นล่ะ ใหญ่อยู่หั้นแล้วก็ฟักเป็นตัว ดักแด้ <laughs> ออกมาเป็นผีเสื้อ ก็มาไข่ใส่ใหม่ก็เป็นใหม่ เพิ่นก็จะหมุนเวียนของเพิ่นไปอยู่หั้นล่ะเนาะ แม่นบ่ พี่น้องว่าบ่ <laughs> เจ้าของเพิ่นว่าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่นเด้อเพิ่นว่า ให้เพิ่นอยู่หั้นล่ะเพิ่นว่าเอ้ย ปล่อยไว้บ่ได้แล้ว <laughs> ตั้งแต่คนแนมเห็นก็ขนคิงลุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แนมเห็นก็กินขนคิงลุกแล้ว <laughs> ไผสิปล่อยไว้เนาะ จัดการโลดซั้นแหล้ว <laughs> คันแม่นแนมเห็นก็จัดการโลดซั้นแหล้วเนาะบ่เอาไว้ให้เจ้าของย้านเด้ <laughs> บ่เอาไว้ให้เจ้าของย้านแล้วเนาะ ก็รู้อยู่ แต่ก็ย้าน นากระเดียมอะพี่น้องจ๋า พี่น้องว่าบ่ นากระเดียมมาแนมเห็นเพิ่น บางคนเพิ่นก็ว่า อุ๊ย น่ารักจะตาย เพิ่นว่า ไม่เอา ไม่เอาเลยดอก <laughs> บ่เอานำดอกเนาะพี่น้องจ๋า บ่เอานำดอก เพิ่นว่า เป็นตาย้านเนาะ แนมเห็นก็ขนคิงลุกแล้ว ไผสิไปออนซอนไปจับไปบายเพิ่นเล่นอยู่หั้น ไม่ได้ออนซอนนะคะ เป็นตาย้านกะด้อ เป็นตาย้านกะด้อ นี่ก็อีกหนึ่งต้นพี่น้องจ๋า นี่ก็อีกหนึ่งต้นที่มีอยู่ในบ้านเพิ่นนะคะ นี่ก็คือต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านที่เพชรบุรีนะคะเพื่อนๆ บ้านน้องชาย <laughs> ถามว่า ลงไปหยังเพชรบุรี <laughs> ลงไปเบิ่งน้องชายจ้ะ ลงไปเบิ่งน้องชาย ไปดูแลเพิ่น เพิ่นเนื่องจากว่าเพิ่นบ่สบายนะคะ ก็เลยมีโอกาสก็เลยพากันไป ไปต่างไปเล่นไปเที่ยวไป บ่ได้เที่ยวดอกพี่น้อง บ่ได้ไปเที่ยวไส <laughs> ไปก็อยู่แต่บ้าน ไม่ได้ไปเลาะเลย เลยไม่ได้คลิปอะไรมาให้เพื่อนๆดูเลย มีแต่ต้นไม้นี่แหละเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ต้นไม้นี่ล่ะที่ได้มานะคะ เพิ่นมีต้นไม้ให้ถ่ายก็ถ่ายต้นไม้นี่ล่ะลงมาเรื่อยๆ พี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวเบื่อกันนะคะ สวยค่ะ สวยสวย สวยมาก ต้นกำลังโตเลย อุ้ยซื้อเพิ่นก็แพงเด้อพี่น้อง เบี้ยหนึ่งอะ ต้นน้อยๆเพิ่นนั่นต้น ตามแต่เห็นเพิ่นวางขายอยู่ในตลาดนะคะ ต้นละ200 300 500ก็มีที่มีเพิ่นมีได้สองสามใบ สามสี่ใบแล้วนะ นี่ต้น500กว่าบาท แต่ตัวนี้ที่มีลูกอยู่ มีหรือที่เราจะไม่เอาใช่ไหมเพื่อนๆ <laughs> แม่นบ่ มีหรือที่เราจะไม่เอาใช่ไหมคะ เนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ เอาโลดซะแล้ว <laughs> ว่าแต่มีโอกาสก็เอาซะแล้ว <laughs> <laughs> ถามว่าเพิ่นป่วยอาการดีขึ้นไป ก็ดีขึ้นอยู่พี่น้อง ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ดีเรื่อยๆ คนกินอาหารได้ กินข้าวได้ก็ สภาพร่างกายก็ตอบสนอง แล้วก็อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็คงจะต้องหาเวลากลับแล้วนะคะ เพราะถ้ามาอยู่หลายมื้อหลายก็ห่วงทางบ้าน ห่วงทางบ้านคือกัน ห่วงต้นไม้ทางบ้าน <laughs> ห่วงหลาน ห่วงหลาน ห่วงต้นไม้ ห่วงหลาน ห่วงพ่อใหญ่อยู่เรือนนำนะคะ ห่วงทุกอย่าง ห่วงทุกอย่าง งามบ่พี่น้องว่างามเนาะ งามบ่พี่น้อง ตัวเพิ่นด่างเหลืองๆนี่แหละงามงาม นี่เห็นแต่ในกล้องนะ ถ้าเห็นต้นจริงๆเพิ่นพี่น้องว่า พี่น้องก็จะว่างามคือกัน สวยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก สวยมากจริงๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่มีให้บ้านสวนสุทธิชามาโดยตลอดนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ๋า เอาต้นกระดาษมาให้เบิ่ง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ